ได้บ่เนาะเดี๋ยวขายบ่เนาะ
ผู้ฟังเอ้ยวันที่ห้าดอกที่หก ห้าหก สี่ฮอดนี่แล้วสมมุติเจ้าได้จองบัตรสมมุติเจ้าซื้อบัตรไปฟ้าวมาซื้อไว้ไว้ อย่าไปซื้อมามา
โอ้ย
โอ้ย ยังก่อนจะให้เดี๋ยวค่อยมายังก่อน
บัตรละร้อยสี่สิบเก้าเหมายี่สิบใบบัตรละหนึ่งร้อยบาท
ผู้ฟังเอ้ยแมวลามีของดีเด้อ มาบอกดอกวัดนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าถ้าเมาเมายี่สิบบาท หนึ่งร้อยเท่านั้นเด้อ เท่านั้นเด้อ เท่านั้นเด้อ <laughs> โอ้ย น้อ
ก็มักจะลูกข้อเนี่ย
คือจอบแอนจอยเถอะลูก
คือสอนลูกพ่อ เอาเนี่ยเขาขึ้นว่าได้เขาโอโอยไปก่อนเนาะ